สวัสดีครับ นักเรียนและผู้ปกครองชั้นป หนึ่ง กลับมาสู่อังกฤษโดยพิสิทธิ์นะครับ ในคาบนี้เนาะเราก็จะมาดูงานนะครับผมที่เหลือของบทที่ หก โดยปกติเราจะทำการสอบหลังจากเรียนไปหมดแล้วเนี่ยเราจะเรียนการสอบการฟังแล้วก็สอบท้ายบทเนาะแต่ด้วยว่าตอนนี้นักเรียนส่วนใหญ่ได้มาที่โรงเรียนแล้วนะครับผม ก็เขาจะมาสอบที่โรงเรียนกันแล้วถ้านักเรียนคนที่อยู่ที่บ้านทำที่บ้านเนี่ยมันจะไม่เป็นการยุติธรรมกับนักเรียนที่มาโรงเรียน เพราะฉะนั้นในท้ายบทที่หกเนี่ยจากการที่เราจะสอบกันปกตินะครับผมเราก็จะไม่ทำละเนาะรอผู้ปกครองนัดเอาเด็กมาสอบที่โรงเรียน หรือวิดีโอคอลมาสอบกับผมแบบตัวต่อตัวก็ได้เนาะในเวลาที่ท่านว่างท่านสามารถทักมาในไลน์เนาะครับแล้วก็มาสอบกันตอนนั้นไปเลยโอเคตอนนี้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาดูกันในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ยจะเป็นเรื่องการสอบนะครับผมตอนนี้สอบฟังเราจะยังไม่ทำเนาะสำหรับใครที่ทำแล้วโอเคไม่มีปัญหา งานที่จะได้ทำนะครับคือหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเนาะก็คือแบบฝึกหัดท้ายบทหน้านี้ทำยังไงหน้านี้นะครับผมผู้ปกครองสังเกตตรงเนี้ยมันจะมีตัวเลขอยู่ แป๊บหนึ่งนะครับอ่า ตัวเลขอยู่ให้เอาตัวเลขเนี่ยมาใส่ตรงนี้แล้วก็เขียนตามเส้นประตรงนี้ไปอ่าแค่ตรงนี้เองง่ายๆเอาตัวเลขเข้ามาใส่ในช่องเขียนตามเส้นประ และช่องสุดท้าย ให้ใส่ข้อมูลของนักเรียนเองว่านักเรียนอายุเท่าไหร่ เนาะ อ่ะหนึ่งร้อยสี่สิบแปดตรงนี้ง่ายๆ มาดูหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าทำยังไงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าให้นักเรียนเลือกเอาคำเนี่ยเป็น A หรือ B นะครับผมเลือกกากบาท A หรือ B มันจะอยู่ในตรงนี้แล้ว what day what day is อะไรอ่ะ what day is today หรือ what day is Monday นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องวันการถามวันว่าวันนี้คืออะไรคืออะไรเลือกคำตอบใส่เข้าไปหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ให้จับคู่เห็นไหมจากคำนี้เป็นคำว่า ring อ่า เออแป๊บนึงอ่ามีคำว่า ring ring เขียนอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผม ring เขาจับคู่มาอยู่กับตรงนี้แล้วตรงนี้คำที่มันหายไปนักเรียนเติมคำข้างหน้าตัว R เข้าไปใส่เห็นไหมเติมคำที่มันหายไปเหมือนกันข้ออื่นๆทำเหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบหกเอ้ยหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเขียนตามเส้นประนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบสองก็เหมือนกันหนึ่งร้อยห้าสิบสามเอาคำเนี้ยเข้ามาใส่นะครับผมอันนี้ก็เขียนมาเลย Friday ฝึกเขียนครึ่งบรรทัดอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อย่าเพิ่งทำนะครับผม ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นการสอบเนาะ อย่าเพิ่งทำ ตรงนี้อย่าเพิ่งทำนะครับ รอมาสอบที่โรงเรียนหรือนัดสอบกับครูเนาะ ครูจะขอตรวจดูก่อนว่าเออผู้ปกครองพ่อแม่ช่วยลูกทำก่อนหรือเปล่าเนาะ อันนี้ค่อนข้างซีเรียสเพราะว่าเด็กส่วนใหญ่มาสอบแล้ว ถ้าผู้ปกครองช่วยเนี่ยมันจะไม่ยุติธรรมกับคนที่เด็กเข้ามาสอบเองเนาะ โอเคนะครับ ขอให้เข้าใจตรงกัน สำหรับบทที่หกก็จะมีเท่านี้นะครับของป หนึ่ง พบกันคลิปหน้าในบทที่เจ็ด สำหรับวันนี้สวัสดีครับ